สวัสดีจ้าแม่สินจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่ สิบ พฤศจิกายน ปี สองห้าหกห้า ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองครึ่งสลึงทองหนึ่งสลึงทองสองสลึงบวกค่ากำเนิดประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้งเฮงราคาทองจีนหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองออโรราไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะว่ามีรายละเอียดไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ